เปิดแบบไม่มี intro ครับ นี่คือ Canon R5 นะครับ ดูเซนเซอร์ใหญ่ นี่คือเซนเซอร์ full frame อันนี้คือ C70 เซนเซอร์ Super 35 นะครับ ไซส์ก็ประมาณ APS-C ถ้าพูดถึงขนาดนี่นะ นี่คือ R5 นะ ใส่ grip กับตัวนี้นะครับ กล้อง Cinema Camera เนี่ย ขนาดมันสูสีมากต้องชม Canon นะว่ามันทำเจ้าตัวนี้ออกมานะครับ C70 นี่นะ ออกมาได้ compact มาก ๆ ปกติ Cinema Camera รุ่นก่อนหน้านี้คือ C 300 C 200 C 500 Mark II พวกเนี้ยถ้าพูดถึง form factor เนี่ย Sony จะออกกล้อง Cinema แบบสี่เหลี่ยมๆหน่อย FX9 จนตัวล่าสุดเนี่ย FX3 นะครับโอ้โหตัวเล็กมาก แต่ Canon เนี่ยเลือกที่มาแบบนี้ผมเดาว่าเขาอยากจะทำให้มันเป็นไซส์ที่เล็กที่สุดนะฮะแล้วมันก็เหมือนคล้ายๆกล้องถ่ายรูปเลยล่ะ ไม่มี viewfinder นะครับ กล้องนี้ดีไง ถ่ายวิดีโอได้ดีมาก จบปุ๊บ ถ้าคุณเห็น C 300เนี่ย ขนาดใหญ่ไหมกล้องแพงมากนะครับ เป็นกล้อง Cinema Camera นะครับ ผมก็เคยใช้ถ่ายงานเนี่ย เช่ามาเป็น EF mount ต้องเข้าใจก่อน Canon 20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ใช้เลนส์ EF mount แต่ Canon เนี่ย หลังจากเปลี่ยนมาเป็น mirrorless นะ ที่ตัดกระจกออกไปจากกล้องเนี่ยเขาเรียกว่า rf mount เนี่ยผมเอาเลนส์ rf mount นี่นะ 85 1.2 rf mount ตัวแรกของ Canon นะฮะ เป็น Cinema Camera นี่จิ้มได้เลย นี่ 80 โอ้โห นี่ฮะ นี่เลย เนื่องจากเซ็นเซอร์ที่เล็กและเลนส์ด้วย full frame แบบนี้นะครับ มันก็จะโดน crop ไป 85มิลลิเมตรก็จะกลายเป็น100กว่าเลย มันจะโดน crop ไป วิธีแก้ไขนะครับสำหรับคนที่อยู่ ecosystem นะฮะเขาก็ต้องมีอะแดปเตอร์ตัวนี้ออกมาครับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย ขายอยู่ประมาณ 22,000 กว่าๆนะ ตัวนี้คือที่ผมรอคอยมานานมาก 50 f 1.2กะเอา 50 1.2 เนี่ยใส่ตัวนี้เพราะว่าเขาบอกอะไรก็ตามที่ใส่ผ่านตัวเนี้ยมันจะโดนคูณ 0.7 ไป มันจะทำให้เหลือประมาณแบบเหลือประมาณ f 0.9 มันจะกลายเป็น full frame ครับ ทั้งๆที่กล้องเนี่ยเซนเซอร์มันเป็น APS-C หรือเป็น Super 35 นะ f 0.9 แต่ส่วนใหญ่คนที่ใช้กล้องตัวนี้เขาก็ใช้เลนส์ฟิล์มหรือเลนส์ใหญ่ๆนะครับมาใช้กันมากกว่าเวลาถ่ายแบบทางงานจริงจัง นี่นะครับดังได้มาวันแรกๆเนี่ยนะผมก็ถ่ายเลนส์น้องบีเนี่ยผู้ช่วยผม ถ่ายแบบ straight out of the camera นะ ไม่ต้อง color correct นะ ดูสีน้องบีดิ ดูเสื้อสีส้มดิแบบสีสวยมากอะ Canon Color อันนี้ชอบมากด้วยนะฮะ สีสวยมาก Auto Focus เนื่องจากใช้เลนส์50 1.2 นะครับ มันก็จะช้าๆนิดนึง ไปถ่ายซีซัวเลยถ่ายอะไรหมุนๆ ถ่ายเด็กตีกอล์ฟถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายจิปาถามากเลยนะครับ แต่ที่จะลองนี่คือจะลองให้คนที่ไม่มีความรู้เรื่องกล้องเลยเนี่ย ลองถ่ายดูซิ รู้เรื่องไหม auto focus มันจะเก่งแค่ไหน ถ้าเป็นเลนส์ Canon ตัวใหม่ๆนะครับ auto focus เร็วมาก แต่เนี่ยเป็น EF mount เลนส์50 1.2 รุ่นค่อนข้างเก่าละ auto focus ช้ามากนะครับ ดูซิว่าจะถ่ายรอดไหมเนี่ย ผมเป็นตากล้องนะครับ แล้วอยู่ดีผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนัก ไม่ไหวแล้ว ช่วยไปถ่ายต่อที่พี่ไม่ไหวแล้ว ไม่มีความรู้เลยใช่ไหมเอาไปจัดการถ่ายน้องเมย์ให้หน่อยปะ กดยังอะ record อะ
กดแล้วอ่ะ
ไหนอะ
นี่มันขึ้น record แล้วพี่มัง
โอเค งั้นเดินไปเลยเอาเดินไปเลยบีครับ
น้องเมย์รอพี่ด้วยสิพี่โฟกัสไม่ได้เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
La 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 love me.
บีมันจะไม่สั่นใช่ไหมหมายถึงว่าเรารู้สึกว่ามันแบบว่าเราเดินไปเรื่อยๆก็ได้
Baby, you make me feel so la la
แล้วก็หยุดบ้าง
lovely. I keep on
แป๊บนึงนะขอ
I should've wanted. I keep on falling right into you, darling. Can't get you off my mind. So sweet, yeah, I need it from you.
Got my hands all on you, sweet. Everything I wanted. Sugar like yes, please. Love is like candy. Sweet, yeah, I need it from you. Got my hands all on you, sweet.
ดีเลยน้องแพรโพสเล่นนะ
Everything I wanted. Sugar like yes, please.
โพสเล่นแบบว่าสโลว์แบบว่าช้าๆตัวเอง
Love is like candy.
ไปเล่นได้เลย
Yeah, I need it from you. Got my hands all on you, sweet. Everything I wanted. Sugar like yes, please. Love is like candy. Yeah, I need it from you. Got my hands all on you, sweet.
น่ารัก
Everything I wanted. Sugar like yes, please. Love is like candy.
ไม่ต้องมีความรู้เรื่องกล้องเลย แค่มีใจที่อยากจะถ่ายนะ ก็ถ่ายได้ auto focus มันจับตาไม่ได้ก็จริงนะฮะแต่มันจับหน้าได้ดีมากนะครับ ถ่ายรู้เรื่องถ่ายเอางานเป็นเรื่องเป็นราวได้นะครับ ผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งเนี่ยถ่ายอันนี้ได้สบายมาก เราไม่ได้ซื้อมาให้ถ่าย auto กันให้เห็นว่ามันทำงานง่าย เปรียบเทียบกับกล้อง R5 นะครับ กล้องถ่ายรูปที่ดีที่สุดของ Canon ตอนนี้นะ ตัวนี้ถ่าย 8K ไม่ได้แต่ถ่าย 4K ได้ 4K 120 เหมือน slow motion ได้ แล้วก็ 10 บิตนะครับ มาเกลี่ยสีได้ข้อมูลสีมา Dynamic Range สุดยอดสุดตีนมาก อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีการสั่นที่เซนเซอร์ แต่มีเขาเรียก Digital IS Digital Image Stabilization ซึ่งก็ถือว่าทำงานได้ดีมาก ๆ เลย แล้วซื้อทำไมวะ มันดูมันจะเหมือนสู้นี้ไม่ได้เลยใช่ไหมมันเหมือนจะสู้ R5 ไม่ได้เลย R5 มันก็คือกล้องถ่ายรูปครับสำหรับว่ามันคือกล้องไฮบริดที่ดีที่สุดในโลก กล้องที่ถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอที่ดีที่สุดในโลก แต่ตัวเนี้ยมันกลายเป็นกล้อง Cinema RF mount ที่ดีที่สุดของ Canon ทำไมต้องซื้อ Cinema Camera Control ครับ It's all about control มันกล้องถ่ายรูปก็มีปุ่มอย่างหนึ่งแต่เนี้ยดูนะ ปุ่มดูนะ จอสกรีนนะ เปิดมาปุ๊บเนี่ยฮะ นี่ที่ control ไง แบตเตอรี่ดูนะมืออาชีพดูนะ กดดูปุ๊บ แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ กดที่แบตเลยยังได้อะแล้วปุ่มเนี่ย ปุ่ม shortcut นี่นะฮะโอ้โหมี10 10ปุ่มดูข้างหน้าเดี๋ยวเนี่ยปุ่ม shortcut มีเต็มไปหมดนะฮะ ดูปุ่มนี่นะฮะ ดูสิฮะปุ่ม shortcut ทุกอย่างแบบเต็มไปหมด ดูผมถือดิ ไม่มี viewfinder นะ แต่ถ่ายเหมือนกล้องถ่ายรูปเลย ผมว่า form factor แม่งเจ๋งมากอันเนี้ยนะ เห็นคนถือเขาไม่รู้หรอก นี่คือกล้อง cinema ถ้าไปดู FX6 ของ Sony หรือ FX9 ของ Sony เนี่ย โอ้โห มันโอ้ยที่ถ่ายละครบ้าถ่ายหนังหรือเปล่า อะไรอย่างงี้เลย มันจะดูยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ เรียบร้อยนี่นะครับปุ๊บ นี่ละก็เป็นกล้องที่แบบมาเลยครับ มาเลยผมจะ dolly เข้าไปนะ ช้อนเสย จับลงข้างใต้ ซัดขึ้นมากล้อง cinema พวกนี้นะครับ it's all about control นะ ปุ่มต่างๆมันอยู่ด้านนอกหมดนะฮะ คือต้องการถ่ายงานจริงจังมากนะครับทำบริษัทมาเนี่ยเวลาถ่ายงานเนี่ยเราก็จะเลือก DP ที่เก่งๆมานะตากล้องที่ฝีมือดีๆมา พี่เอของเราถ่ายให้ประจำแต่พอตัวเนี้ยก็เคยเล่นบ้างนะครับ ชอบที่สุดเลยเวลาถ่ายพวกนี้ก็คือ ND filter built in ND filter มา การที่มี ND filter เนี่ยมันสามารถ on the fly เลยปกติต้องมานั่งเปลี่ยนฟิลเตอร์นะเปลี่ยนหรือหมุนมาเยอะแยะมากมายถ่ายหนัง นี่ครับสมมตินี่นะครับ ผมอยู่กลางแจ้งให้ดูนะ นี่คือ shutter speed 1ต่อ50 นะฮะ อันนี้เลนส์ f 1.4 แต่พอใส่อะแดปเตอร์นะครับ มันจะกลายเป็น f 1.0 นะครับ ภาพเนี้ยมันเขาเรียกว่า over exposure แต่พอผมมากดตรงเนี้ย ND filter ข้างๆเนี่ย ดูนะ กดปุ่มนี้นะฮะ ที่บอกว่ามันเป็นใส่แว่นตาให้มันเนี่ย เห็นไหมฮะ ขึ้นมาแล้วเนี่ยกี่ stop ND filter นี่ก็มืดไปกลับถอยหลังไปเห็นไหมฮะแสงก็พอดีละ นี่แหละครับ Built-in ND filter โคตรเจ๋งอะชอบอะฟีเจอร์ที่ผมชอบที่สุดอันเนี้ยมันมีหลายอันนะ แต่ผมชอบและมีประโยชน์ที่สุดสำหรับผม แล้วตัวนี้นะครับ มันสามารถ set monitor เป็นแบบแนวตั้งได้ด้วยนะ ใครเหมาะกับตัวนี้ ถ้าคุณมีเลนส์โซนี่อยู่เต็มบ้าน จะหากล้อง cinema คงไม่มาซื้อตัวนี้หรอก คนที่มี Canon อยู่เต็มบ้านเนี่ย หรือแบบมันใช้กับเลนส์เก่าได้ไง เลนส์ EF mount เลนส์รุ่นเก่าๆ ทั้งหลายที่คนที่เล่นถ่ายรูปมาเยอะๆมาใช้อะแดปเตอร์นี้ใช้กับตัวนี้ได้หมด และเลนส์ RF mount ตัวใหม่ใช้ได้ด้วย best of both world แน่นอนครับ จะมีการ crop มีการอะไรเยอะแยะมากมาย มันก็ต้องยอมลดหลั่นไป แต่มันใช้ได้หมดเลยงานเลนส์ตั้งแต่แบบ Canon กี่ 20 30 ปีมาเลนส์มันใช้ได้ทุกตัวบนเนี้ย คนที่ดูใหญ่คนอาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ เพราะอันนี้มันเฉพาะทางจริงๆกล้องเฉพาะทาง แต่คนที่สนใจเรื่องกล้องเรื่องเลนส์มีเยอะมากนะครับ อย่างน้อยผมก็ความรู้ไม่เยอะเรื่องนี้นะส่วนใหญ่เช่ามาใช้ไม่เคยเป็นเจ้าของนะครับโซนี่ส่งมาให้เล่นบ้างดิอยากเล่นอ่ะ ขอบคุณนะครับ Canon ที่เอาตัวนี้มาให้ลองดูนะครับ สนุกมากเลย เฮ้ยใส่หมวกทำไมอ่ะเฮ้ยจะได้ดูเด็กๆครับ ดูเด็กไหมพี่23เองพี่เพิ่ง23เดือนที่แล้วอ่ะผมถ่ายได้หมดพี่ถ่ายได้หมดมาอะไรพี่ทุกอย่างมันง่ายหมดโลกเนี้ย like easy for me, so easy you know, so easy you know. ผมชอบอะไรบ้างหนึ่งคือจอที่ flip ได้ คือถ้าจอ flip ไม่ได้นี่นะเลิก deal breaker เลยไม่เอาสองนะครับ ชอบที่มันเดี๋ยวนี้เราคอนเทนต์แนวตั้งมีเยอะขึ้นนะครับ interface ต่างๆมันปรับเป็นแนวตั้งได้ด้วย อันที่ 3 คืออะไร Dual Pixel CMOS AF Auto Focus ดีมากนะครับ เจ๋งมากชอบ ชอบอันที่ 4 คือมันเป็น 4K 120 เหมือน R5 ที่ผมมีละมันถ้าไม่มีตัวนี้ก็คือไม่เอา อันที่ 5 ชอบที่มันกระทัดรัด อันนี้มันเหมือนกล้องถ่ายรูปเลยชอบ form factor มาก จับบนได้จับข้างได้จับบนได้จับอะไรก็ได้จับข้างล่างจับข้างหน้าจับข้างหลังได้หมดชอบมาก อันที่ 6 ชอบที่ปุ่มต่างๆเนี่ยมันดูไม่ซับซ้อนดี ถ้าคุณไปเล่นกล้องของคนอื่นอะไรพวกนี้แล้วเห็นปุ่มเยอะๆมันจะรู้สึกว้าวโอ้เชี่ยอะไรวะดูอะไรอยู่เนี่ยปุ่ม layout วางง่ายๆอย่างเงี้ยดูสิกด peaking ก็ peaking ไม่ใช่เป็ดปักกิ่ง อันที่ 7 ชอบที่มันถ่าย 10 บิต 422 ได้ไปเกลี่ยสีอะไรได้นะครับ อันที่ 8 มี SD card 2 ช่อง <laughs> มันสามารถถ่าย 2 แบบพร้อมกันได้ครับ คือคุณสามารถถ่ายแบบโอ้โหโคตร resolution สูงๆเลย แล้วก็ถ่ายอีกอันหนึงเป็นต่ำๆในการถ่ายครั้งเดียวก็มีประโยชน์นะครับ ชอบความละเอียดหน้าจอที่ศึกษามันนะครับ 2 ล้านกว่า dot เนี่ย ก็โอเคใช้ได้ เรารู้อยู่แล้วมันถ่าย Canon Log 2 Log 3 HDR HLG HDR PQ W A C H O I K D B J A B C D E F G ตัวเอาไปไหนไม่ต้องรู้หรอกไอ้เยอะๆตัวเลข ชอบที่สุดก็คือ ND filter ทั้งๆที่มันมีทุกตัวอยู่แล้ว มันมีมาตลอดแต่รู้สึกมันได้ใช้จริง เฮ้ย มันมีมาตั้งนานเลยเว้ย มึงแค่ไม่รู้เรื่องใช่รู้ครับ แต่ใช้เองอ่ะ ชอบตรงนี้มาก มีประโยชน์มาก
Sweet, yeah, I need it from you. Got my hands all on you, sweet. Everything I wanted. Sugar like yes, please. Love is like candy. Sweet, yeah, I need it from you. Got my hands all on you.
สับไข่ด้วยครับ สับไข่ด้วยครับปาร์ตี้
สับไข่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 อย่าลืมสับไข่กันด้วยนะคะทุกคน
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู